สวัสดีครับก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 16 มีนาคม 2560 นะครับ ก็วันนี้ก็มีตัวเดียวนะครับก็คือตัว SVI นะครับ ก็ผลประกอบในเรื่องของผลประกอบการนะฮะในไตรมาส 4 เนี่ยกำไรนะครับสุทธิออกมาอยู่ที่ 207 ล้านบาทนะครับก็ลดลงไปถึง 56% เทียบ year on year นะครับสาเหตุที่กำไรลดลงเนี่ยก็เนื่องจากในปีที่แล้วนะครับมีการรับรู้เงินประกันจากไฟไหม้เข้ามานะครับอีกทั้งปีนี้ก็มีค่าใช้จ่ายพิเศษเกิดขึ้นจากการเข้าซื้อซีเดลด้วยนะครับโรงงานในไทยเนี่ยเริ่มกลับมาผลิตได้ดีขึ้นนะฮะก็ส่งผลให้ยอดขายในไตรมาส 4 เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 52% year on year นะครับแต่มีการตั้งสำรองพนักงานของซีเดลนะครับให้เป็นไปตามมาตรฐานบัญชีก็ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นนะฮะกดดันให้อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยลงมาเหลืออยู่แค่เพียง 8.8% จากไตรมาส 3 ที่ 9.5% นะครับ อีกทั้งนะครับค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารก็เพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นไปตามการลงงบซีเดลนะฮะซึ่งก็ยังทำให้มีค่าใช้จ่ายพิเศษจากการตัดจำหน่ายสินทรัพย์ไม่มีตัวตนแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการซื้อกิจการเข้ามาด้วยอีก32ล้านบาทนะครับก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายและขายและบริหารในไตรมาสนี้เนี่ยเพิ่มขึ้น 77% เทียบปีก่อนนะครับ แล้วก็ยังมีการรับรู้กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามา52ล้านบาทนะครับดอกเบี้ยจ่ายก็เพิ่มขึ้นนะฮะจากเงินกู้ที่เข้ามา กู้ยืมเพื่อการซื้อตัวซีเดลนะครับ ภาพรวมทั้งปี59นะครับกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ 1,603 ล้านบาทนะฮะลดลง 21% year on year แม้ว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้นถึง 35% นะฮะแต่จากการรวมงบของซีเดลเข้ามา กับ การใช้กำลังการผลิตในไทยที่ยังอยู่ในระดับต่ำและก็ยังมีการตั้งสำรองพนักงานก็ส่งผลให้ margin เนี่ยยังคงลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับอีกทั้งค่าใช้จ่ายขายและบริหารเพิ่มขึ้นสูงถึง 68% year on year นะครับซึ่งเป็นผลจากการรวมค่าใช้จ่ายของซีเดลเข้ามานะฮะแล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายพิเศษนะฮะต่างๆด้วยนะฮะรวมไปถึงดอกเบี้ยเงินกู้ยืมนะครับเพื่อเข้าซื้อกิจการ มีขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนที่102ล้านบาทนะฮะแต่ก็มีการรับรู้เงินประกันไฟไหม้เข้ามาที่ 1,292 ล้านบาทนะครับ สำหรับไตรมาส 4นะครับเราได้มีการปรับประมาณการลงนะครับโทษทีสำหรับ ในปี 2560 นะครับเราได้มีการปรับประมาณการลงจากเดิมนะครับแม้จะเห็นการผลิตในไทยมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่เคยมองไว้นะครับอีกทั้งการปรับมาตรฐานบัญชีรวมการดำเนินงานของตัวซีเดลเข้ามาก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพนักงานเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับก็ยังคงกดดันนะครับต่อการดำเนินงานในปี 60 อยู่นะครับโดยเราได้มีการปรับยอดขายนะครับ มาอยู่ที่ 13,222 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 21% year on year นะครับ เป็นการเพิ่มขึ้นของยอดขายทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะครับส่วนอัตรากำไรขั้นต้นนะครับก็คาดว่ายังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับเนื่องจากในครึ่งปีแรกเนี่ยการดำเนินงานจะยังไม่ดีนักนะครับส่วนค่าใช้จ่ายขายและบริหารก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ในอัตราที่ชะลอตัวลงนะครับเนื่องจากไม่มีค่าใช้จ่ายพิเศษจำนวนมากเหมือนปีก่อนนะครับ เราก็มองกำไรก่อนรายการพิเศษนะครับปี 60 ของตัว SVI อยู่ที่ 854 ล้านบาทนะครับหรือโตถึง 107% เทียบ year on year นะครับแต่หากดูที่ตัวกำไรสุทธิเลยเนี่ยจะลดลง 47% นะฮะเนื่องจากมองว่าจะไม่มีการรับรู้เงินประกันอย่างเช่นปีที่ผ่านมานะครับแม้การดำเนินงานยังมีความล่าช้าจากปัจจัยภายในที่ยังส่งผลต่อการดำเนินงานนะฮะแต่จากคาดหมาย การได้คำสั่งซื้อจากลูกค้ารายใหม่ๆที่จะเข้ามาเพิ่มในครึ่งปีหลังนะฮะซึ่งจะหนุนการเติบโตของบริษัทในอนาคตทำให้ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำถือนะครับเพื่อรอการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งนะครับปรับราคาพื้นฐานของตัว SVI นะครับเป็น 5.60 บาทนะครับก็จบในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันครับ